คุณปล่อยฉันได้ละฉันจะกลับบ้าน
ถ้าคุณไปตอนนี้ คุณจะตาย
ไอซ์คะ
แย่แล้ว
มีอะไรหรือเปล่าคะ
หาทางกลับไปคบกับไอ้สารวัตรนั่น แล้วก็ฆ่ามันซะ
เฮ้ย นั่นมันแฟนในสารวัตรไอซ์รีบไปจับตัวมันเร็ว เร็ว เรียบร้อยค่ะ สี่สิบบาทค่ะ
เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอ่อ คุณมองหาอะไรเหรอคะ
เออเปล่าครับ ผมแค่มาซื้อมะม่วงนะครับ
คุณ คุณคะ คุณคือลูกค้าคนสุดท้ายของวันนี้ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวครับคุณ
ผมเป็นตำรวจสืบสวน ที่มีความสามารถพิเศษ สามารถเห็นอนาคตได้ผ่านการกินอาหารที่คนนั้นปรุง และหลายครั้งที่ผมใช้มันสืบคดีจนสำเร็จ
เอ่อ คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
รอก่อนครับ อย่าเพิ่งไป
ทำไมล่ะคะ
เชื่อผม
คุณปล่อยฉันได้ละ ฉันจะกลับบ้าน
ถ้าคุณไปตอนนี้ คุณจะตาย
คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ
คุณจะไม่เชื่อผมก็ได้นะครับ แต่ผมขอให้คุณรอแค่อีกหนึ่งนาที แล้วค่อยไป
อะไรของอีตานี่เนี่ย หรือว่าจะป่วย
ผมรู้นะครับ ว่าคุณคิดว่าผมบ้า แต่ถ้ามันแลกกับการช่วยชีวิตคุณ ผมยอมเป็นคนบ้าสำหรับคุณก็ได้ครับ
ครบหนึ่งนาทีแล้ว ปล่อยฉันได้หรือยัง ทำไมอีตานั่นต้องมองด้วยสายตาแบบนั้นด้วยวะ
เกือบไปแล้วนะคุณ
นี่คุณตามมาช่วยฉันเหรอ
ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยมองตามคุณออกไป ดีนะที่ช่วยคุณไว้ทันไม่งั้นคุณ
นี่ คุณมองเห็นอนาคตจริงๆเหรอ
พอผมกินมะม่วงของคุณเข้าไป ผมเลยมองเห็นอนาคตของคุณ
งั้นคุณช่วยกินอีกทีหนึ่งได้ไหม แล้วก็ดูให้หน่อยว่าฉันจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
จะบ้าเหรอคุณ ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
โห เสียดายจังเลย แต่ก็ขอบคุณคุณนะที่ช่วยชีวิตฉันไว้อะ งั้นฉันไปก่อนนะ
สารวัตรครับ
มีกระบะต้องสงสัยขับมาแถวนี้ครับ
นี่มันรถคันเมื่อกี้นี่ นี่มันอะไรกันเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าครับสารวัตร
เปล่า ไป เรากลับไปทำงานกันเถอะ
ครับ
อ๋อถือ
เออ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ปวดฟันเหรอคะ
เออ เปล่าครับ
ไอซ์คะ
แย่ละ
เออมีอะไรหรือเปล่าคะ
แฟนเก่าผมเนี่ย เราเลิกกันไปนานแล้วแต่เธอตามตื้อผมไม่หยุดเลย
ไอซ์คะ เรามีเรื่องต้องคุยกันนะคะ
เอาไว้คุยวันหลังนะบิววันนี้ผมไม่สะดวก
ไม่ได้นะคะไอซ์เราต้องคุยกันวันนี้ค่ะ ไอซ์คะ เรากลับมาคืนดีกันนะคะ
<coughs> ที่รักค่ะ มะม่วงได้แล้วค่ะ
ที่รักงั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ นี่ แฟนฉัน
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ
ทีเนี้ยเชื่อหรือยัง
ไอ้คุณมีแฟนใหม่ทำไมไม่เห็นบอกฉันเลยอะ
แล้วทำไมเขาต้องบอกด้วย คุณกับไอซ์เนี่ยจบกันไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอคะ
นางบ้าฝากไว้ก่อนนะเรื่องมันไม่จบแค่นี้แน่
อะไรกันคุณ ฉันก็แค่ช่วยคุณไม่ให้แฟนเก่าคุณมาลาวีอะ ถือว่าหายกันนะ ที่คุณมาช่วยฉันเมื่อวานอะ
ทำบุญทำทานครับ ช่วยหน่อยนะครับผม ไปสืบคดีอะไรมาวะ ทำไมอมยิ้มกลับมาเชียว
แย่ละ
เอ้า อะไรของเขาวะ
นี่เงินงวดแรกที่ฉันหลอกแฟนคลับมาได้ ส่วนเรื่องไอ้สารวัตรนั่นน่ะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะหาทางกลับไปคบมันให้ได้
โอ๊ยทำไมต้องมาปวดฉี่ตอนนี้ด้วยวะเนี่ยไอ้นุชเอ้ย เฮ้ย นั่นมันแฟนเก่าของอีตานั่นนี่
หาทางกลับไปคบกับไอ้สารวัตรนั่น แล้วก็ฆ่ามันซะ ก่อนที่มันจะสืบคดีฉันสำเร็จ
เฮ้ยตายแล้ว
เฮ้ย นั่นมันแฟนในสารวัตรไอ้รีบไปจับตัวมันเร็ว เร็ว